เอ้าเพิ่มความเย็นให้
หนาวอยู่
สิว่าว่ายามฮ้อนเด้
อ๋อ
อืม
บัดยามหวนจังคอน้ำเอื้อย
บ่บ่ขอบ่เอาได้เอามาให้แล้วบ่เอาคืนได้
เลยขอบใจ
เนาะ
เออเอามาให้ FC เพิ่นกะคมหักคมแพงน้องแตว บอกให้ว่าน้องแตวเอ้ยเพิ่นนะกะอย่าเผามี นาคู่ครองให้ลูกเฮาใหญ่ก่อนเป็นเป็นห่วงเป็นใยยันเป็นมาบ่แพงลูกแพงเต้าเฮาแหละสำคัญที่สุดน้องเอ้ย
อืม
เพิ่นก็บอกมาหลาย ก็มีแต่ว่า เรื่องคุยกับพี่คุยเนาะแต่ว่าเรื่องจริงจังนี่ก็ยังบ่มีทางน้องเพิ่นก็ นั่นแหละว่าก่อนชื่อประจักษ์สบุญก็
หรือว่าจริงจังแล้วก็ไปจักเนาะ
เออจริงจังอยู่ประจักษ์
เออ
อ๋อ
บ่ <laughs>
ลมได้ทุกคน
อืมดมได้แต่อย่าไปหวั่นไหวน้ำเขาลายได้อน้องได้
เหนื่อย
เนาะ นั่นแหละค่อยเป็นค่อยไปค่อยเบิ่งกันไปโดนๆ เจ้าคนเอาโซ่มาให้เจ้านะ
นึกว่าเตรียมเลยนะติ เอ้าขึ้นอันนั่นแท้เนาะหน้าใหญ่คักแท้วะโตเรา
มาได้ป่ะ
หึ โอ้โตเราคักแท้วะ
สารบ่นี่นะ โอ้ ดูนาตะนางคักแท้เนาะ
คือเงียบ
เงียบแท้หวานคุณหอยเลย
สมอยแท้เนาะ
โดยครับ สบายดีสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าดุงวัดสุสุสุคน ในทางสิบุญก็มาเพิ่มความเย็นให้น้องแตวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเราให้ซื้อมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้มีเวลาซื้อมาให้ทางน้องเพิ่นเนาะ เพราะว่า ช่วงก็ฮ้อนแต่เมื่อนั้นบัดฮ้อนมื้อนะ อ้ายเรายินว่าน้องแตวบ่มีพัดลมได้ ให้ซื้อมาให้น้องแตวแน่เพิ่นนะ บัดเพราะอ้ายเราว่าให้ซื้อมาให้บัด
ทีหน้ามาอีก
สินาวมาอีกว่าสิถ่ายมันฮ้อนก่อนว่ะ เลยว่าอ่ะจังใดก็เดี๋ยว เดี๋ยวสิลืมเนาะเลยซื้อมาให้ด้วยพี่น้องเอ้ย ไอ้มีในหมวกอยู่บ่นี่
เนาะ
หืม
เพิ่นอยู่อยู่บ่นี่คือ
อยู่อยู่บ่นี่แล้วก็เปิดประตูได้นี่
เคาะอยู่ <laughs> กดกิ่งกดกิ่ง
กดกิ่งกดกิ่ง
ติ้งติ้งติ้ง
ปิ้งปังไป เดี๋ยวประตูเปิดไว้อยู่ไหน เนาะ เดี๋ยวเว้ย
เบิ่งแล้วคือเกาะดีแท้จ้ะ
โอ้แบบ รุ่นแบบว่า ไปอ๋อนี่อันนี้อันใช่ยังดีเลย
บ่อยู่ อันนี้ปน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 
ป้าโธ่รุ่นเกิถอดเกิบย่างแล่นเลย
อืม เออกิ่งไง <laughs> ได้ผลได้กิ่งนี่
กิ้ง กดกิ่งอยู่ กดปากกระลิง ยังก็ถอดเกิบ อยู่เกิบแน่เลย
นอนบ่ เออ
อ๋อ เกี่ยวพักเกี่ยวแน่
ไม่สร้างเพิ่นนั่น โทรหาว่ามาและบ่ มาว่าห้างอยู่
โอ้ทำไม
อืมแม่สร้าง
เอ้าเพิ่มความเย็นให้
โอ้หนาวอยู่
จะว่าว่ายามฮ้อนเด้
ว่า
อืม
บัดยามหวนจังคอน้ำเอื้อย
บ่บ่ขอบ่เอาได้เอามาให้แล้วบ่เอาคืนได้
เลยขอบใจ
เนาะ
เออเอามาให้แต่จะสิขออันจะกลับคืนเมื่อบอกกลับคืนได้
เออ
เขาหน้าฝนเลยซื้อพัดลมมาให้
ฮะ โอ้ยสิเข้าหน้าฝน
อืม
สิน้อยนี่เดือนเมษานี่เจ้าสิน้อยห้องบ่ได้ฝน
แม่น
ไอเดือนสงกรานต์นี่เบิดเดือนนี่นี่
แม่น
อีกสองมื้อก็เบิดแต่เดือนนี่เจ้า
เดือนสงกรานต์มีความร้อนเนาะ
แมนจะน้ำในเหือย่อยทางๆก็ได้ อ่า อ่าเราจะลองเสียบเบิ่งแต่ว่าทางห้านเพิ่นเสียบให้แล้วเมื่อกี้ดิ ทางซ้ายแต่ว่าเพิ่นมื้อนี้วันศีลเพิ่นบ่ส่งให้ แต่ว่าถ้าเมเรามากก็ ทางเบิ่งบ่อื่นฉันก็สิสั่งปูนมาก่อนเนาะ ไปไว้ ทรายเพิ่นบ่มาส่งมื้อนี้ เพิ่นบ่ตักดินเออ
แม่น
ขอวันศีลรับ
วันวันวันศีล
เลย ก็ได้ไว้ เป็นมือใหม่ สิใช้นอนติ อืม อืมเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ
เลย
อ่ะ อากาศจะเย็นๆแต่ว่า ชื่อความเย็นมาเพิ่มให้น้องแตวอีกยิ่งบ่มีครูเกาะอยู่หรอ
นี่ก็
กอดสิใช้แล้วติ
วัดที่ใช่
ยังคือเปิดไว้คักแท้ เปิดบันไดเสียวบ่
มิชมิน
บ่มิ้นสีนี่นะถ้าสีตัวนี้น่ะมิ้น
มันบ่คือสีน้ำมัน
แม่
สีเทนเนอร์สีน้ำมันน่ะเหม็น
สีนี่น่ะมิ้นแต่ว่าสีเอาทาเฮือนนี่บ่บ่มี ทาสีนี่นะ อากาศมันลมเย็น เกิดก็ยังกินยาอยู่มันก็สบายแต่กินยานอนนอกเลย แต่สิบ่ได้มาเลย ตัวสีฟ้าได้เหลือลายเนาะ
เออ
สีฟ้าลายสีฟ้า เป็นสีขาวตอนนี้สีขาวทา ไว้เก็บของ
ยัง ทางของหนักงาน
อืม เลยให้เป็นผ้าดำอีกรอบนึง นี่ก็โอเคเลยทางนี้
แม่น
งามเลย ใช่ผ้าไว้ที่ซักผ้าบ่
อะไร
อ๋อ
มันสร้างตรงนี้เลย มีแดดอ่ะ
ฮะ โอ้ยเด็กเบิ่งคือฝนสิตกเนาะคือฟ้าคือฝนมานี่
แม่นครึ้ม
เมื่อคืนนี้ฝนลงเม็ด
จักอูเมื่อนอนตื่นมาตีสี่ กูเมื่อนอนเมื่อย
นอนม่วน
อืม เดี๋ยวคิดว่าสิบ่ได้มาได้ได้ขับมาทางนี้ชื่อบุรมมาไว้ให้เจ้าเลย
อืม
เนาะก็ทางอ้ายเพิ่นให้ซื้อมาให้ทางน้องแต่หลายเมื่อล่ะแต่พอตอนอ้ายแล้วฝากเงินมาซื้อบุรมบัดหนาว
หนาว
เลย
บัดในตอนที่อ้ายแล้วยังไม่ได้ไปซื้อก่อนฮ้อน
แม่น
แต่ว่าเจ้าบ่ต้องห่วงแต่ว่าเจ้าสิบ่ฮ้อนนะเจ้าไหนบ่เตือนนี่ค่ะ
แม่น
เจ้าสิอยู่บ่ได้เลย
เลย
อ่ะนี่บ่ระเบิดตัวสีใส่นอนนะ
อันนี้
เอาเพิ่นบ่นอนนี่บ่ได้ เนาะเบิ่งเอาออกไปเลย เดี๋ยว
เลย
โอเคเลยเนาะ
เลย
เดี๋ยวเราถ่ายโฟโต้เลยเก็บอีกรอบนึง จำแล้ววะนี่ อ่ะมันนั่งกับปิดอัน ประตูไว้แล้วแหละเปิดไว้เห็นยัง กิ งับเขาไว้มาเดา
ได้แล้วเพื่อที่งานมาเข้าห้องน้ำ
อืม อืม ไผสิว่าเขา <laughs> เออไผไผมากก็จังเปิดเนาะ <laughs> คือตอนนั้นหันเฮาใน
เลย
งับไว้ก็ได้ประตูใหญ่
เลย
มันเดี๋ยวมามันจะงามไม่เดี๋ยวมามันอากระเปิงยนขี้ได้ อ่า บ่ได้ไผมาบ่บ่นี่น้อง
มี
ไผ
เราเชียงนากับหมอคำ
โอ้ อ๋อ เนาะ จะเป็นประตูด้านดัง ปิดไป ใส่สีนี่เข้าไปแล้วห้องหัวพี่น้องไอ้ตัดกัน อากาศก็เย็นๆมานี่ ไปยามข้างหน้าบ้านปะ
เดี๋ยวลืมดอกไม้บ่
หืม
ลืมดอกไม้บ่
บ่มันยังหอดเมืองบุญ
ลืมบ่
พุ่น บุญมือนั่นพุ่น วันที่สามพุ่นเอ้ยจะเอา เมื่อเพิ่นมือวันที่สี่เด้ อันนั้นบ่โทรถามเอ้ยเมื่อวานนี่
เลย ที่บ่เอ่ยลืม
บ่ไม่ลืม มันยังบ่ฮอดมือบุญเอาเมื่อแล้วมันก็เหี่ยว
เมื่อเช้าได้ใส่ฝุ่น ดำมืดทิพ
สะพุ่น ไม่ยังดำ
งัว
ขี้งัว
ควาย
ไปขี้พุ่นว่าแต่พุ่นบ่
เออ
มันก็ยุบแต๋วแล้วนะ
โอ้เป็น
มันตั้งอันดำใบมันยุบบ่
โอ้ ปลูกใหม่
อ่ะเอา ซื้อพัดลม คนน้อยเอาพัดลมน้อยแหละมาให้เพื่อน พอได้เปิดเป่าให้ลูกกวนใบ นั่นพัดอยู่นะฮะ
ลังกระดาษบ่
ฮะ
ลังกระดาษบ่
โอ้กลัวอยู่แล้วค่ะ กลัวกระดาษเจ้าอยู่ดอก
อืม ให้เขานอนกระตุกเขาบ่ใส่ก็ได้
แล้วก็มันก็ฮ้อนอยู่ อ่ะโอ้ยตัวชินอนตูบตลอดนะ
แล้ว
ชิบ่นอนเฮือนตักเทื่อบ่ เฮือนแล้วก็มานอนเฮือนไปแล้วเนาะ อืม ลองแต่ลองงับประตูใหญ่เบิ่งดูค่ะแบบถ่ายแบบเต็มๆมันแบบว่าบนบ่เห็นนั่นนะ ลองงับแต่เห็นแบบอันเฮาเบิ่งมุมไกลนะนี่มันแบบมันเป็นอ้ากระเปิง เนาะ
อืม
ลองให้แต่ว่า ถึงอยู่ว่ะ ฮะ
ต้องเอาตั้งง้อยบ่นะ
ไปลำบากอีกเนาะ เพราะว่าสิเราเกินเราหาตังค์มาอีก
กินไว้เอา
อืม เดี๋ยววันนี้ต้องงับมึงอะ ไอ้วันนี้มันมันคือลางเลยผ่าเปียกเช็ดมันบ่แห้งบ่
บ่อันน้ำสีบ่ แบบมันเฮาเอา
อืมแบบว่าผ่าเปียกได้เลยนะ
เออผ้าแต่ว่ามันมีสี
แม่น
แบบแบบสีอัน ต้องไปซักผ้าแบบนั้นมา ถูใหม่
อันนี้ก็มือบายสี ครับเนาะ ลองดูแบบนี้เอาดูมุมไกล
เบิ่ง สิให้เบิ่งมุมไกลเลยเนาะ
มุมไกลงามบ่
เออ
เวลาเขางับประตูแหละเขาเดียวมาเนี่ยมันมันสีนั่นแต่ว่าเขาเปิดมันเห็นอ้าก็เปิดเห็นเพื่อนที่ได้
แม่น
เอาค่อยเช็ดเอาก็ได้หรอกนี่นะ มันเป็นมุมเอื้อนใช่ แต่ว่าผ่าผ่ามันเช็ดบ่เห็น
ผ้าอันนั้นเด้ผ้าเพิ่นเช็ดสีแล้วเพิ่น
ชุดซูเปอร์แมนนี่ก็มีเนาะ
ได้เก็บกระเป๋า
เออ
บ่หาเก็บกระป๋องบ่น่ะ
นี่น้อยทำนี่รู้จักหาเก็บกระป๋องกระป๋องไปขายเลย
เนาะ
หายากเลยเนาะ หัวร่อนกระชงไม่ใช่เลยนี่ <laughs> เหยียดก้นคักเป็นอย่างโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลูกไอ้จ้อยบ่เสื้อสีน้ำเงินน่ะ
แม่
เอ้ยคือกันเด้อคือกับเพิ่น
ได้มาได้ยังสไตล์เดียวกันบ่
กับหน้าตาก็คล้ายกันนะ
อ่าบัดนี้มีแต่รอถ่าทั้งแม่แล้วพักผ่อน มาเฮ็ดให้เนาะ
แม่น
เพิ่นบอกให้ไปกินมะพร้าว
ให้ไปกินมะพร้าว ไม่ใช่ขึ้นลมแบบนี้
เออ
บุกล้าเลยฮะ
ขึ้นแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ให้มันบ่ได้สูงเลยเราบอกเมื่อวานนี่
เอ อ
โอ้เพิ่นขึ้นไว้แล้ว
ขึ้นไปเลย เบิ่งก่อนสิใช้ตื่นยังไป
แม่น
เนาะไปป้าลานได้ค่ะ
แม่น
ไปผมกันเฮือนลาดไกลบ่
ไป ทางเฮือนบ่ไร
อืม
อ๋อไกลมาไล่เพิ่น
เรียนบ่ได้พูด ชวนไปกินมะพร้าวทั้งแม่ช้าง เราชวนไปกินต้มไก่พุ่นนะบอกว่าบ่บ่ต้มไก่นี่ย่อมบ่บ่ให้เฮ็ด
แม่น
ไปกินแบบว่าไอ้ หมูบกมะพร้าวโอเคอยู่มักน้ำมุดแล้วชุกหรือบ่
เดี๋ยวคือสิมันกำลังเฮิม
อืม
มันเฮิมก็สุกแล้ว
อยากกินมักน้ำมุดนะบ่ได้กินแต่หึงนะส่วนนายเมื่อบ้านผู้เฒ่าเนาะบ้านส่งป้าบ้านน้ำมุด
แม่น ได้
นายแต่ปีนี้มักน้ำมุดเพิ่นเริ่มมันเพิ่นห้านส่วนนายเพิ่นเอาเดินไฟฟ้าเขาได้เอาไฟเขาได้เพิ่นก็ตัดบัดนี้ ตัดโกบงโกบกพร้าวตัดไปเลย ใช่ผักแล้วแต่เว้ยบาดนี้ โอ้คิดว่า สิใช้เอาอันนั้นแล้วขีดได้แม่งไหม
ยังไม่จับ
เพื่อนให้จุกเลือดเจ้า ผักผักผักได้แบบนี้ อ่า เบิ่งแล้ว อะไรสักนี่โอเคไปพี่น้องไอ้สีมือทางแม่แล้วเนาะ
แม่น
เป็นผู้หญิง ไอ้ซัมนี่ดูว่าให้มันเนียนให้มันอันละเอียดทำสีมือทั่วไปที่มันเพิ่นเฮียนมามันกะเรากะเฮียนอยู่เคยเฮ็ดท่ามาอยู่แต่ว่ามันก็มีปูนอ่ะ ทานำเราอีกเทื่อนึงเนาะนี่คนเดียว
แม่น
อีกผู้หญิง ดูว่ายอมรับเราแหละขึ้นสูงข้างในข่อยยังว่าว่าสูงสูงก็สิเฮ็ดอันใดวะเราง่อยอันใดนั่นขึ้น
อืม <laughs>
พวกคือบัวแบบนี้
ถูก
ไปที่ไหน
ขอบข่าวอะเนาะ
ตะกี้หันชีบ่ได้หุ่งปานใดแล้วพ่อเอาแอลใส่เนาะ
แม่น
เฮ็ดให้
งามมักไฟนี่ได้บันบังกัน
บางเฮือนงาม
<laughs> บังเงินงาม
เดี๋ยวมามันบางเลยบางหมดเลย
เออ โอ้
กินมาต้นก่อนเนาะ
เอออะไรอยู่ดอกอันนี้จะเอากินมาดอกหน่อยนึง
เออเอาแถว
เอาให้มันหาทางซีเขาก็พ่อแหละ
เออแถวอันปลายๆมันนี่ออกบ่ให้มันย้อนมาใส่เฮือนได้อยู่แล้ว
เออ อืม ตอนใดเขาบ่ออกเนี่ยมันต้องหาเออนะเขาบ่ได้เดี๋ยวหาไปหามาใส่ให้ทางซีเขาซอด
เอ้ยแถวนี้เนาะเอาเอาแถวนี้ออกนี่
อืม
มันบ่ได้มีหมากอยู่ได้แถวนี้แม่นบ่
ย่างชุบกันกินหมากกินหยังตอนเขาเฮ็ดตอนนี้มันสิหล่นเบิด ตอนนี้ไม่ถึงเลย
อืม
มันนั่นกัน เรียบร้อยสีบ้านน้องแตวนี่จะรอขั้นตอนต่อไปบาทนี่
แม่น
เนาะขั้นตอนต่อไปสี จังไรกับเบิ่งน้ำกันให้พี่น้องเอ้ย ไปนั่งเตี้ย พลมซ้ำซ้ำคือคนนะพลมกะ
เดี๋ยวทุกคน
เตี้ยคือคนก็ต้องเอาง่ายหรอกว่ะ
เออ บ่ได้ลองเบิ่งเนาะเพิ่นลองแล้วบ่
ลองแล้วน้องตาลองล่ะ
อืม
ไปแล้ว
เอามา มาเสียบบกเข่ามาคืนได้แล้วอ่ะ
อืม
ห้านประจำให้พี่น้องเอ้ยห้าน
แม่น
สาวน้อยเนาะ
แม่น
น้องห้านน้องตาอะไร เย็นจะช่วยเจ้า ใส่เบอร์สี่รถ เอาว่าไปไม่แค่ฮอตเบอร์สามมันชื่อ <laughs> เบอร์สามปุ่มมันพอหยอกไปชื่อ
อืม
เอาเบอร์สี่หรือใช้เบอร์สี่แพงนั่นเนาะ
อ่า
อ่านี่การเงินของทั้งไอ้ดิจิเตอร์ คนได้ฝากเงินมาให้เอื้อยซื้อพัดลมให้เจ้าหลายมื้อแล้วล่ะ
เนาะ
แต่ว่าเอื้อยเห็นมันหนาวได้ว่ายังไม่ได้ซื้อมา ผ่าเมื่อไรกันเมื่อนั้นอยู่เมื่อนี้ได้พันเขาห้านเพิ่นพอดีก็ได้ว่าโอ้ซื้อไปให้น้องแตวเพิ่มความหนาวให้น้องแตวก่อนไป ก็ได้บ่เอา
เออ
อยากฝากไว้ก่อนบ่ฝากได้เนาะเอามาให้ได้ชิดฝากอยู่แก้ไปแก้มาพอดีหกรถ
<laughs> เนาะ
เอาเมื่อกับเอาเมื่อไว้แล้วใช้เลยได้แต่เฮือนยังมีพัดลมอยู่มีพัดลมตัวเดียวในเฮือนไง
เออ
สมมติว่าเขาในห้องก็เอาเขาออกมา เขาก็อีดีได้เฮือนเอื้อก็มีพัดลมตัวเดียวเลย
มัน
พัดลมตะกี้ก็มีสองมันตายหนึ่งเราไปซื้อเลย
ตายแล้วตัวหนึง
แต่วันนี้พอได้วี พัดให้ลูก เนาะ อ่ามีแต่ว่าให้น้องแตวฝากขอบมกขอบใจทั้งอ้ายดิจิเตอร์เด้อน้องเด้อ
เนาะ
ที่เพิ่นซื้อพัดลมให้เจ้าเนาะ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอายดิสเตอร์ไลเดอร์ ขอให้อายอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ไหลความไข้อย่าให้มีขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนาจ้า
เนาะ
ขอบใจแหละหลายๆเด้อ
เนาะ
อ้าวเนาะ และ บ้านนี้ จุดไรก็เงียบเงาเขาเงียบเงาเขาแล้วเฮือนชานแล้วนี่
<laughs>
มาปะหน้านี่เป็นน้องน้องแตวคนได้นี่ ไปใช้น้องแตวไปหาหน่อไม้หัวเนาะหาเห็ดบวกคนได้นี่
เออ
ภาษาคือดวงของเจ้า
ตากระดงเอาลูกหบ
เอา
เขา
ลูกอองใส่เอวแล้วไปแพงเนาะ ขึ้นใส่
อืม กินข้าวแล้วบ่มัน
กินมีกินมีแล้วก็ไปกินมังโมคอแหบอยู่
กินมี โอ้กินหมูยามนี่เจ็บคอเลยเมื่อวานนี่
แม่น
จะกินอีหยังเมื่อวานนี่รู้สึกว่าเมื่อคืนนี่เป็นไข้ กินนั่นก็กินกาแฟนมบ่
กินกาแฟนมแบบนี้จ้ะ
กาแฟนมแล้วก็กินมะกล้วยเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
กินนี่แหละคือเมื่อแล้วก็เจ็บคอเลยเมื่อวานนี่
นั่นนั่นนั่น
ลงหัวด้วยหนาว
สิบุญนะ
บ่ต้องเสียบพัดลมบ่ต้องเสียบไฟบ่หมุนก่อนเลย
เออ หมุนก่อนเลย
คมมันแห้ง กระทนอยู่รุ่นนี้กะ นะ ทนทานไปพี่น้องไปใส่มันแบบแน่นน้อยแน่น พี่ขี้หนูนะแบบเดียวก็ต้องแตวนะสไตล์เจ้าของเลยน้อยแน่นคือกัน
<laughs>
ฟังห่วง
คือสิบ่เพง่ายดอก เอาบ่มักเปิดพัดลม
เออแต่บ่เปิดเลยยังจะ
อืม
ฮ้อนฮ้อนซ้ำได้ซ้ำนั้นก็วีเอา
เอ้า
อย่าได้เนาะมีไฟมีพัดลมแล้วว่ะที่ไหนวี่ลำบากเจ้าของเอื้อยนี่
เออ
เออใส่อยู่หน่อยขึ้นเฮือนใหม่
ว่าได้ อืม
มันฮ้อน
เจ้าเข้าเฮือนเจ้าผู้ใส่พัดลมหรือเจ้าบ่ได้หรอก
หน่อย
ผมจะนอนห้องนี่ใครอยุเปิดโปงเยี่ยม เปิดโปงเยี่ยมบัดเปิดคำขึ้นกันอันตรายเนาะมีคนกระโดดเข่าลำเพงนะเพิ่น
โอ้ แม่น มันบ่ได้มีอัน
อืม
ยันแต่งูหั่นแหละ
นั้น
งูน่ะใครอยุงูน่ะ
งูมันคือสิบ่ขึ้นดอกมั้งคือสิบ่เข้าดอก
ว้
แล้ว
ถ้างูยังว่าเออเล่นปุ๊บได้ถ้าคนกระโดดเข่านี่จะเชียร์จังไดเนาะ
แม่น เออ
แล้วเลย
จักจะไปป๊อบไปได้เนาะ
แล้วเลย แล้วเลยได้จะไปเฮ็ดสร้างเฮ็ดได้เปิดเป็นโปงเยี่ยมมันกลางค่ำกลางคืน
บ่กล้าเปิดแล้ว
แม่น
อืม แหม FC ก็ถามมาหลายอยากให้สบุญ ติดกระเบื้องไว้ๆกะนี่ถ้าไม่สร้างเราขอหยุดเนาะหยุดไปก่อนจักสองมื้อแล้วเมื่อย
แม่น แล้วก็เมื่อยเนาะเฮ็ดผู้เดียวแล้วก็
ติเราไปพี่น้องเอ้ยจักมื้อเดี๋ยวเราทาสี
ทาสีไปสิแล้วก้มเงยก้มเงยเนี่ยรถ
สาม ขึ้นก้มลงอยู่
หน้ามืด
นะ อันนี้เราในเฮ็ดคนเดียวบัดนี้
แม่น
เราก็ได้ว่าขอหยุดก่อนจักสองมื้อ อยากให้น้องแตวขึ้นบ้าน ไว้ๆเพิ่นน่ะอยากให้น้องเข้ามานอนอยู่บ้านหลังใหญ่
แม่น
เนาะเป็นห่วงทาง FC ก็เป็นห่วงน้องแตวหลาย แต่ก็ขึ้นกับบรรดาคนแล้ววันนี้ต้องมีสร้างแล้วติดกระเบื้องแล้วก็ได้ขึ้นอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่น
บ่ยากหรอกเนาะ
อืม
บ่มีหยังก็สิหาซื้อไก่ในตลาดนั่นแหละไก่เพิ่นต้มไว้อะมาผูกแขน
แม่น
ถ้าบ่มีเงินบ่พอโตไก่ก็ซื้อไข่ลูกไข่อันใดแตะหนึง
ซื้อไข่เอา
มาต้มใส่กระโตก
เออ
เด็กไพ่ผู้เขียนก็ได้แล้ว
อ่าไปเก่งกันได้แล้วเราอะ
เออ
ไม่ยากดอกเนาะ
ไก่พักวันก็ตัวหนึงผู้เขียน
อืม และได้ขึ้นอยู่ดอก ตอนนี้ก็ บ้าน ที่เอ้ยได้เห็นมากอะ เมื่อสามค่ำเนาะออกมาสามค่ำเมื่อเดียวก็น้ำฝนนี่ก็น้องเพื่อนน้องอ้ำ
แม่น ตอนนี้ก็มี สองลังอยู่ในจออยู่นี่เนาะ
แมนที่เอ้ยรับผิดชอบเต็มเต็มๆกะมีเพื่อนน้องอ้ำแล้วก็เพื่อนน้องนิง
แม่น
เนาะ แล้วก็ต่อไปนี่ก็เบิ่งก็คือเพื่อนเจ้าหั่นแหละทางเอ้ยสิ
ที่กำลังอยู่
อืม
ได้ รับผิดชอบอันเกี่ยวกับขึ้นบ้านขึ้นช่องให้เจ้าบ่เนาะ หลังจากที่กระเบื้องแล้ว มันสิ มีเงินซื้อของอยู่ของกินให้บอกอะเบิ่งก่อนให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เพื่อนน้องอ้ำน้องนางที่ว่ากำพร้าแม่พ่อมีพ่อแต่พ่อเพิ่นก็ไปเอาเมียใหม่น่ะก็อยู่บ้านปะนาม ที่เฮาสร้างแล้ว แล้วก็ตอนนี้หันสิขึ้นมือออกไม้สามคำวันที่หนึ่งวันเสาร์ตรงกับมือน้ำฝนเลย
ซ้ำ ซ้ำกับสามลังเลยเด้อนี่เนาะเพราะว่าเพราะว่าเอ้ยกับน้องนี่แยกไปคนละลังนะ
แม่น แม่น บัดนี้หันต่อมากับมือออกไม้เก้าคำ
<laughs> เออ แม่น
คือ คือวันวันศุกร์วันที่เจ็ดเดือนน้องนิงเนาะ
แม่น
วันที่เจ็ดพอดีเลย
เพื่อนเพื่อนน้องอ้ำก่อนเนาะ
เดือนน้องอ้ำก่อนเดือนน้องอ้ำนี่มือเดียวก็น้ำฝน
เพื่อนน้องอ้ำก่อน แม่นมื้อเดียวกันเลย
จักสิไปทางใดเนาะ แต่ก็ มีผูกแขนทั้งน้องสาวได้อีกมือออกมาสามคำนี่
อืม
โอ้จักสีแยกร่างมาทั้งไร
<laughs>
<laughs> แต่เฮ้ย ต่อมาเนี่ยจักน้องสาวเขาจะได้จักคำแล้วนี่
แล้วแล้วแต่เอื้อยก็บ่เตียงแล้ว
อืม อืม แล้ว บอกไม่สร้างอะแหละน้องมาติดกระเบื้องแล้วก็คือว่าอะแหละ พาขึ้นอยู่ดอก
เป็นหยังได้ซำนี้แหละ
ยางขึ้นขั้นไรซื้อยากก็กระไดสามขาดหนึ่งเนาะ
เออ
พาขึ้นว่ายากหรอกคือว่ากระไดสูงยังว่าย่านตก
เออ
ขึ้นบ้าน จะเอาลูกบ่นำพ่อขวัญนำ
ลูกแล้ว
อืม
เอาลูกกันนะ
<laughs> อ่าเนาะทาง FC เพิ่นกะคมหักคมแพงน้องแตว บอกให้ว่าน้องแตวเอ้ยเพิ่นนะกะอย่าเผามี นาคู่ครองให้ลูกเฮาใหญ่ก่อนเป็นเป็นห่วงเป็นใยยันเป็นมาบ่แพงลูกแพงเต้าเฮาแหละสำคัญที่สุดน้องเอ้ย
อืม
เพิ่นก็บอกมาหลาย ก็มีแต่ว่า เรื่องคุยกับพี่คุยเนาะแต่ว่าเรื่องจริงจังนี่ก็ยังบ่มีทางน้องเพิ่นก็ นั่นแหละว่าก่อนชื่อประจักษ์สบุญก็
หรือว่าจริงจังแล้วก็ไปจักเนาะ
เออจริงจังอยู่ประจักษ์
เออ
อ๋อ
บ่
ลมได้ทุกคน
อืมดมได้แต่อย่าไปหวั่นไหวน้ำเขาลายเด้อน้องเด้
เหนื่อย
เนาะ นั่นแหละค่อยเป็นค่อยไปค่อยเบิ่งกันไปโดนๆเอ้ยกับอ้ายยังเท่าไรก็เฮา
<laughs> ปีหนึงนะปีกว่าพุ่นนะเนาะ
บ่แม่นเดือนครึ่งบ่
โอ้ <laughs> ปั๊มมาเลยบ่ เดือนครึ่งปั๊มมาเลยบ่
<laughs> ปีปลายเนาะ
เออ
ปีปลาย
หึ
ฮะมาส่งยังวันนี้
รถมาส่งหยังบ้านนี่
เอาน้ำดื่ม
โอ้
ฮะ
จะฝากที่หน้าน้องเพิ่นบ่
เลย
ฮะ
เอ้าคือมีโต๊ะมีมีหยังซั่นนั่นน่ะ
เอาโต๊ะ
หึ
เอาน้ำดื่ม
โอ้จะฝากที่หน้าน้องเพิ่น
อืม
เจ้าเพิ่นเอาโต๊ะมาให้เจ้านะ
นึกว่าเตรียมเลยนะติ เอ้าขึ้นไอ้นั่นแท้เนาะหน้าใหญ่คักแท้ว่ะโตเรา
มาได้บ่
หึ
อันนี้ปลา
โอ้โตเราคักแท้ว่ะ
ร้านบ่นี่นะ เราปูนมานำเลย
เอาไปขายบ่โตน่ะ
ขาย
โอ้
เท่าไรนี่
ค่ะ
คักก็ดีเนาะ
เท่าไรไหม ยังบ่จักเลย
ยังบ่จัก
สองแสนขาดโต
แล้วก็แล้วก็หากระซื้อมานี่แล้วอะ
ก็ซื้อมาเออจะซื้อเท่าไรนี่ จักนำพอๆนะโอ้พอซื้อ เอาตัวนั้นกระเป๋ายังไง
เบิ่งมามามาไอ้ที่อันนั้น เฮ็ด
มันแตกสอง ซื้อน้ำเป็นกิโลเพื่อน
อืม
อืม
แค่ บ่ได้ซื้อเราหันเอาไม้ให้ตำรวจแล้วตำรวจเฮ็ดให้
โน
ไม้เราเอง
โดย โอ้ตอนนี้ก๊อกฮัก
ออกฮัก
ได้บ่ได้ อ่ะเนาะ
โอ้เพิ่นบ่ได้นั่นบ่เพิ่นบ่ได้ล้นยางบ่ ได้บ่ เดี๋ยว
ไป สองเต้าเนาะ อืม ไป ฝากซื้อน้ำน้ำละสาว ตัวนี้บ่ได้ก๊อกหักซับมันบ่ก๊อกมันบัดคุ้นเลยเขาต้องเปลี่ยนก๊อกใหม่อันนี้นะ
คือบ่ให้เพิ่นเปลี่ยนให้ได้นี่เนาะ
เอาเปลี่ยนก็ประมาณสามพันห้าพันห้าพันกี่ไปแหละ
แม่นเท่าใดล่ะบ่เดี๋ยวนี้ แต่เพิ่นเปลี่ยนให้ได้นี่มันมันบ่อันนี้แหละ
อืม มันมันมันยางมันกรอบเลย
แม่น
ในเฮือนเอ้ยก็หลายมันก๊อกมันหักนี่
เพิ่นก็เปลี่ยนให้เพิ่นเปลี่ยนให้
อ่าโอ้ เพิ่นก็บ่ใส่ยางให้มันเลยเฮียเนาะ
อืม มันยางนี่ ยางกับบ่ล้น
อืม ไปสันบัดนี้ไปพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเห็นว่าเขาเสียมากินแล้วเพิ่นก็บ่ล้นยางอ๋อตัวนี้ก็บ่อยากออกบ่
อืม
ของมันอยาก
คือน่ะทางละสาวเพิ่นไปในเมืองน้องแตวฝากซื้อน้ำน้ำเพิ่นเนาะ ไปสันโอเคสำหรับคลิปนี้เอ้ยก็สิได้ขอจบคลิปก่อน
โดย
น้องเด้อ
โดย
เดี๋ยวพังมึงสิชายตื่นก่อน
อยู่ดีมีแฮง โดย
ต้องไปเฮือนแม่สร้าง เนาะ ไป ครับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณทางอ้ายดิจิเตอร์ละลายเด้อที่ซื้อพัดลมให้ทางน้องแตวเนาะ ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งได้เด้อขอบุญขอบคุณ FC วัดสุสุสุคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี